ค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะตอนนี้เราก็จะขึ้นไปนะคะ ชมยอด มืดจะเป็นอีหยัง ขึ้นบ่ได้ โอ้ยเถาแห้งบ่ เถาแห้ง มันดัน โอ้ยหนอ
ชันนะพี่น้องนะ
พี่เสือ ป้าเขาบอกว่าเขาจะเดินไป
นี่นะคะเราก็จะต่อไปด้วย รถสองแถวนะคะของ
ขึ้นอย่างเดียว
รถสองแถวขึ้นยอดภูเรือนะคะ ที่
ปกติจะไม่ค่อยมีเสื้อสีส้มเท่าไหร่
เจ้าหน้าที่เพิ่นเตรียมไว้ให้กับเรานะคะ
แม่ครูครับเดี๋ยวป้าแตนจะเดินขึ้นครับ เขาจะย่างขึ้นเขาจะขึ้นรถเป็นมัวเอา เขาจะย่าง ป้าดาบคูปองกับมันนะบ่
คูปองเป็นสีขาวอ่ะ นี่แบบเนี้ย
อ๋อเอาคูปองมาด้วยนะเดี๋ยวเรามากินกาแฟเดี๋ยวเราขึ้น
บาตางดาวบาตาดาวอ่ะ
กลับมาแล้วนะครับมา ยอดภูเรือกัน
กล้องเมื่อกี้ฮะนะไปซูมมันลงหันแล้วมันเบาบ่ปากเบาเว้ย
ปล่อยไปบ่องอันหินเต่าหัน
ไม่ป้าอยากดูธรรมชาติ
เข้าไปข้างในผู้หญิงนะ
ป้านั่งข้างล่างดีกว่า
ไม่เป็นไร
บ่อสองนั่งสามครับบ่อสองนั่ง
ไม่ไกลประมาณอึดใจเดียว
อื่นใจเดียวเนาะ
ใจเดียวทุกคน
เอ้าโอ้โหทางนู้นก็มีเสบียงแล้วป้าเขาควักแล้วเขาควักเสบียงแล้วป้า
ขิงทอด
เอา
มันก็ลวกมันรถคนน่ะสิ
ขึ้นแล้วพี่น้องขึ้นแล้ว
ว้า
อ๋อแล้วต้องเกาะใช่ไหม
ใช่เราต้องเกาะเราต้องจับ
ฮะ ต้องเกาะ
นี่
สงสัยผัวประสงค์ร้ายเนี่ยเลยเอาของกินมาให้กินตอนนี้จะให้เกาะ
ไม่มีมือเกาะใช่ไหมป้า
ต้นสนนี่บ่จะเอาไปได้บ่ล่ะ ต้นไม้กู เป็นคำว่าไว้หลายๆที่นี่แหละต้นนี่แหละ อยู่เรือนี่เนี่ย สนนี่ละเขาปลูกไว้หลายๆ ไปปลูกกับบ้านเขาที่บ่ล่ะ ต้นแรกนะฝนเนาะไอ้สนนี่เนาะ
เอาเดี๋ยวนั่งรถนั่งเก่าครับลงมา
ขั้นนี่เหรอ
เขาสุดยางลงมา
เราลองเยียบเปล่ากลับมา
มันก็ได้ชิวๆอีกแบบหนึ่ง
ทำไม
ทำไมตอนนั่งรถตู้มาไม่ให้กิน นั่งสองแถวมาไม่ให้กิน เปื้อนหมด
โอ้มันเป็นห่วงมันเป็นห่วง เป็นห่วงป้าหิว เออ
โอ้โหโอ้โห
ปากเหรอ ไอ้
จะเย็นเนาะ
ดอกงาม
เออนั่นนั่น
อร่อยนะแต่เขาทอดใส่ไข่ด้วยไงเขาทอดใส่ไข่เพื่อให้มันกรอบ
เป็นขิงที่ทอดอร่อยนะ
เออ
เอามาจากตาก วันนี้เรามาดูลิงเกาะลาวนะคะทุกคน
ครับ
ใหญ่
อุ้ย ผักติ้ว
พญาตะโคง
ผักติ้วอ้าวไม่ใช่
โอ้ยอย่ามาผักติ้วเลยเนี่ยนี่ มันนอกแล้วผักติ้ว นี่แหละพญาตะโคงนั่นน่ะ
เออเห็นอยู่มันงาม
นึกว่าดอกผักติ้ว
โอ้ลุงไม่เล่นมุกบ้างเลยหรอป้าเนาะเออ
ถึงแล้วถึงแล้ว
เอาถึงแล้วลุง
ถึงแล้วไวมากไวมาก
อุ้ยสวยมากเลย
ไวมากไวมากหมดแล้วลุง
ยางลงยางลง
ยางลง
โอ้ย
ใจเย็น
ยางลง
สวยสวยสวย
ใจเย็น
นู่นนู่นนู่นดูวิวดูวิว
ปุ๊ลุงบอกว่ายางลงมาสั่น
คุ้มแล้วที่
โอ้สับปะรดสีใหญ่ที่สุดอยู่นี่เนาะ
สวยมากเลยทุกคน
ขึ้นมาแล้วมาเจอเรียงผานั่งอยู่หน้าป้าย
หาอะไรหมาจอก
ไม่ให้หมาจอก
หมากระจอก
อันนี้หมาจอบ
ลุงเราถ่ายรูปไปที่ระทึกก่อนไหม โอ้ยเฮ้ยมันเอียงว่ะ
ถ่ายรูปหน่อย
อุ้ยเอียง
ถ่ายก่อนถ่ายก่อนเดี๋ยวมันจะหนาเดี๋ยวมันจะแรงกว่านี้
โอ้ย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 
มาถ่ายรูปพักก่อน
เฮ้ยมันเอียงจริงว่ะ เอียงไงเล่ะ
เออเออเออแม่พี่แม่พี่แม่พี่นี่นี่ เออเออ มันเอียงไงมันเอียง เออ
นี่เหรอ
ปุ๊มาปุ๊
อันนี้คือนางตรงซึลึงดิสัน
ป้าต้องเอียงมาทางนี้ป้า เอียงมาทางนี้
เอียงมาทางนี้
เข้าบรรยากาศเลย
เอียงมานี้
ครับใช่ใช่มันเป็น
เอามาใจปุ๊ปุ๊หันกล้องหันกล้องหน้าอยู่ตรงนู้น
มันเอียงขึ้นเขามันชันขึ้นอย่างนี้
รถใส่กันมาสูง
หนึ่งสองสามอ่ะเกรงเกรงเกรงอ้าวอ้าวโอเคเรียบร้อย
โอเคอ่ะไป
แค่นี้เหรอ
แล้วเราก็ไปแคปทำปก
โอ้ย
สับปะรดใหญ่มาก
ใช่ค่ะ ทะยานภูเรือ ค่ะ อ๋อ จุดชม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อีหลีอีหลีเอาจับเจือ โอ้
วิวดูวิว สวยมากเลย
สวยมาก ถ้ายามเช้ายิ่งสวยเนาะ แต่ของค่อยมันจะย้อนแสงอ่ะ
เขาไปทำอะไรกันข้างล่างนะ
ตอนเช้าถ้าเรามาแต่เช้าก็จะเห็นพระอาทิตย์ขึ้นตรงนี้
มันจะสวย
ครับ มันจะสวยเลยเนาะ
โอ้มีหน้าครูบอกว่าอยากให้มาดูเช้า
แต่เรามาตอนสายเราเลยไม่เห็น เห็นแต่ตะเวนสายจ้าแล้ว
ใช่ แล้วแสงมันก็สะท้อนด้วย
ข้างล่างนะ เขาปลูกอะไรไหมพี่
ไม่รู้เหมือนกัน
เราตั้งกล้องแล้วเราก็ถ่ายภาพตัวเองได้นะ
ดูไม่ออกดูไม่ออก
เราขายาว
โอ้ข้าวโพดเหรอคะ
ข้าวโพด
โอ้เหมือนชาวดอยเลยนะ
เหมือนที่น่านเลยเนาะ
ใช่
อะไรที่ตากเลย
ที่ตาก
ที่นั่นก็ปลูกข้าวโพดเหมือนกัน โอ้ดูสนใหญ่ นี่แม่พี่
หืม
สนต้นใหญ่นี่นี่นี่ใหญ่มากเลย
ทุกคน
สวยนะทุกคน โอ้ ถ้าเรามาช่วงเช้าๆนี่ สุดยอดเลย เราจะได้ข้างล่างเราจะมองได้เห็นหมอกเนาะ เห็นหมอกแล้วก็มีตะวันนะคะ ขึ้นมา เนาะ แต่เรามากันไม่ทัน ฮะ เจ้าถือ
ม่วงมงคลนะเนี่ย
อันนี้เราบอกชิด อ๋อ ม่วงมงคลทุกคน งามมาก
ระวังหมื่น
ฮะ ระวังหมื่น
เติมก่อนนะครับเนี่ย
โอ้ยหนอ สวยมากทุกคน
ขยะอีกแล้วเรื่อง
นี่เขาจะถือลงไปน้ำ
งามใสเลย
โอ้ สวย ฮะ คักบ่ โอเค โอเค
1,365 เมตร
ยอดภูเรือ
ถ่ายรูป ถ่ายรูปไปนะ
โอ้ นี่ไง
โอ้ มันดีหลายเนาะ ตีของเนาะ เดี๋ยวถ่ายอันนี้ ถ่ายรูปให้ไหมพี่กัน ถ่ายแล้วครับ เพิ่นละอัน ยอดภูเรือแล้ว เพิ่นมาฮอดยอดภูเรือแล้ว
ขอบคุณค่ะ ดู ลูกน้องเจ้า โอ้โห โอ้โห
ถ่ายรูปป่ะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้
เป็นยัง
ถ่ายรูปให้แน่
นะ ยอดของมันแล้วนะ
ยอดแล้วนะ ยอดสุดแล้ว
ยอดสูงสุดแล้วนะ ตรงจุด
ข้าวอ่ะ อันนี้จะทำง่ายกว่า
ชำนาญเลยเห็นบ่
แมน
ทำท่าหนาวทุกคนทำท่าหนาว
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้บ้าง
แล้วพี่ข้างแอนโอเค
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยว
สองหนุ่มเข้ามาสองหนุ่ม
สมดุลแล้ว
สมดุลแล้ว
ต้องอยู่ข้างแอนน่ะ
บายคนที่เข้าขา
แล้วคนเสื้อส้มทำไมไม่มา
สวยค่ะ
บัวบาน
อย่างนอกบัดนี้
บัวบานไหน
บตุมบบาน
บัวบาน
บานแล้วไง
อาปากอาปากพ่อแม่
มันบานไม่ออกแล้วหนาว
ยายขึ้น
เราหนาวเราหนาวเต็มที่แล้ว โอ้จักแร้ใครกินแรงจังวะ อย่ายกนานอย่ายกนาน
สำหรับคลิปนี้
จะเห็นอยู่ว่าข้างล่างอะนะ
สารพัด
ยาวเกินแล้ว
เต่าเรียกแม่ เต่าเรียกแม่อยู่ข้างล่างน่ะ เต่ายังเรียกแม่เลยน่ะ
ลูกหลานมาเยือนนะเด้อ